สวัสดีครับ ผมมาวินเกมเมอร์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวรถคันใหม่นะครับ แล้วก็มาเล่นเกม Drift Legends นะครับ หรือว่า Drifting Simulator แหละชื่อเก่านะ ทั้ง ห้า คันนี้นะครับ เป็นรถที่ผมเล่นนอกรอบนะ ซึ่งก็ยังไม่เคยในคลิปที่ผมเล่นแบบนี้นะจะมาดูคันแรกนะครับนี่รถฟรีของเกมนี้นะครับ นี่นะครับ Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ นะครับอ่าผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ก็รถที่ดีอยู่นะครับนี่ drift ดีเลยว้าว สุดยอดนะครับ นี่นะครับว้าวสุดๆไปเลยครับ มาเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลย คันต่อไปอันนี้ผมโชคดีมากเลยผมสุ่ม หมื่นห้าพัน แล้วได้นะ นั่นก็คือ Ford Mustang นะครับ ก็แรงมากๆ ผมบอกเลย เอาแล้วก็ติดเสาไฟ ออกไม่ได้ด้วย หา มานี่นะครับ ว้าวแรงมากแล้วก็ drift ค่อนข้างดีเลยนะครับคันนี้นะ drift แบบเป็นรถที่แบบขับเร็วก็ได้จะ drift ก็ดีนะครับผมนี่ นี่สุดยอดเลยนะครับ เป็นรถที่ดีทุกคันเลยนะครับ ที่ผมมีอยู่เนาะ ต่อไปก็คือคันนี้นะครับ Aston Martin Vulcan นะครับ นี่แบบ drift ดีเกินนะครับ บางที drift นิดเดียวนี่ก็ปัดไปทั้งคันเลยนะครับถลายออกเนี่ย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 ประมาณนี้เลยครับ แต่กำลังแรงมาก ผมบอกเลย แรงใช่เล่นนะครับ คันต่อไปก็คือ Lamborghini Aventador เอส พี คันนี้เป็นรถเน้นทำเร็ว ไม่ไม่เคยยอมให้ drift ได้ง่ายๆนะครับคันนี้เนี่ยใส่ใส่แล้วขนาดใส่ยาง drift เนี่ยลืมบอกไปผมอยู่กับช่องเคนนุกลี่เกมเมอร์ วาย ที นะครับหนุนขับไปไหนแล้วนะโอ้โห สุดยอดอ่ะอีกคันหนึ่งนะครับ รถไข่นะครับ ไข่นะ แล้วก็ได้รางวัล ว้าว สุดยอด ยอดไปเลยครับ โอ้ แล้วก็บั๊กด้วยโอ้รถไข่ครับ รถไข่ดูแบบแก๊กมากเลยนะครับ แบบ ดูล้อแบบ โอ้โห ล้อนี่คือแบบเหมือนลืมใส่น็อตครับโหคนแถวนี้คนที่เล่นเซิร์ฟเดียวผมนี่งงน่าดูเลยครับเฮ้ยว่านี่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้โหหรอรู้สึกว่าแต่ว่านึงเอาคันนี้ก่อนความเร็ว อันนี้ไม่ได้ในคลิปขับคันนี้นี่ ที่ผมรู้นะว่าคันนี้นะ จริงๆมันเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ซึ่งไม่แปลกหรอกที่ดริฟได้ง่ายๆ <laughs> เออ เอส วี เจ นี่ขับสี่ล้อ เคลื่อนสี่ล้อ ครับ โอเค เดี๋ยวตามเคนกันไปเลย โอ้โห คันนี้แรงพอตัวเลยครับ รถ Aventador เอส วี เจ แล้วก็เป็นรถที่ดีเลยครับ ผมชอบมากๆเลยนะ ว้าว สุดยอด มาแล้ว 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 เลี้ยว เลี้ยวไหน เลี้ยวไหน เดี๋ยว เดี๋ยว รถติด ไม่เป็นไร เอาภาพ ไปแข่งแตกนะครับ ไป ไปกันเลยคุณผู้ชม โอ้โห แล้วรถของผมก็เป็นรถที่เท่มากเลยนะครับ เป็นรถที่สวยงามมากเลยแหละเนาะ ไปแข่งยางเคน อ๋อ ดูไฟครับ ออกแล้วครับ จังหวะนี้ โอ้โห ก็ของเคนนี่เป็น Ford Mustang รุ่นเดียวกับผมเลย แต่แต่งมาเยอะนะ เพราะว่าเคนเขาลงทุนขาย Audi อาร์ แปด นะครับ มาลงกับคันนี้หมดเลย ซึ่งผมก็เก็บไว้หลายคันแหละ เพราะแต่ละคันที่ผมมีก็เป็นคันที่ผมชอบทั้งนั้นเลยนะ อ้าว แล้วก็บั๊กอีกแล้ว โอ้โห รถถอยไม่ได้เนี่ย ติดดินเลย อ่ะ ลองขับ Aston Martin คันนี้บ้างนะครับ ก็คันนี้แรงมาก แต่อย่าเลี้ยวแรงนะครับ ไม่งั้นนี่หมุนแน่นอนครับ แล้วผมก็ได้ไต่แรงใหม่นะครับ เป็น Aspiring Drifter นะครับ จอด คันนี้แรงนะครับ แรง แรงมาก แต่เนื่องจากรถที่สะบัดไปหน่อย อ่า โอ้โห แล้วก็เหินขึ้นมาด้วย ผมบอกเลยรถคันนี้นี่ บนภูเขานี่ไม่ต้องห่วงครับ ขับสบายๆครับ ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่ากำลังมันแรง แต่อันนี้น่าจะชันจริงๆแหละ อันนี้ใช้เก่งที่สูงหน่อย มา ขับเก่งคันนี้ครับ สูงมาก แล้วมันติด โอ้โห คว่ำอีก โอ้ อะไรกัน ไม่ไม่ไม่ นี่เป็นรถฟรีนะครับ ถ้าใครเข้ามาเล่นก็ช่วงที่มันมีแจกรถฟรีก็ได้แล้ว แต่น้องของผมนะครับ thank you เลยนะ ก็เข้ามานะ แต่เพียงว่ามันหมดช่วงแจกไปแล้วไงก็เลยไม่ได้คันนี้นะครับ บอกเลยว่าอันนั้นแต่งมาเยอะนะ Ford Mustang ของเคน แต่ Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ ของผมไม่ได้แต่งเลยเลย แม้แต่สีก็ไม่ได้เปลี่ยน เพราะว่าไม่ได้ใช้นะครับ เพราะปกติก็ใช้ Ford Mustang คันนั้นอยู่นะ แล้วก็เพิ่งมาได้คันอื่น แต่ว่า Subaru นะครับ โอ้โห ฝาแฝดด้วย ไส้ในอาจจะต่างกันนะ แต่ แต่ภายนอกนี่เหมือนกันอยู่นะ อ๋อ ไส้ในไม่ต่างแล้วครับ ถามแล้ว แสดงว่าทุกอย่างเหมือนเดิม เครื่องเครื่อง อะไรอย่างนี้นะ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ รถดีๆงั้นแหละครับเกมเนี้ยนะ สุ่มกล่องกันหน่อยไหม หมื่นห้าว่าจะ เจ ดี เอ็ม นี่ก็น่าสนใจนะ แต่มันรถเก่าไม่ชอบ ชอบรถใหม่ <laughs> มาผมจะลองสุ่ม หมื่นห้า หมื่นห้าเล่นๆนะ ว่าจะได้คันไหนมาครับ โอ้โห สามเจ็ดศูนย์ แซด Nismo เจ้าเดิม ไม่เอาแล้วขายทิ้งเลย ไม่ได้ใช้ อ๋อ สุดยอดเลย เคนเขาสุ่มได้ Nissan Skyline ครับ อาร์ สามสอง สุ่มกี่หมื่นนะเคน หมื่น อ๋อ สองหมื่นเนาะ เมื่อกี้สุ่มหมื่นห้าได้ สามเจ็ดศูนย์ แซด Nismo เดิม เหมือน ว้าวว้าว เป็นรถที่แบบ รถอาจจะดูเก่านะ แต่ผมบอกเลยไส้ในไม่ธรรมดาครับ แรงมาก ไปแล้ว สันสกายไลน์ เอ้ย ยังจะแพ้ซูบารุไม่ได้นะ <laughs> ผมบอกเลยคันนี้เท่มาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิด นี่ เนี่ย สาม เนี่ย หนึ่ง สอง แล้วก็คันนี้นะ ฟอร์ดเนี่ย ในเกมนี้แบบ ก็เป็นโปรอยู่เนาะ ก็เท่ ไหนไหนไหนสไลด์ อ่า เป็นบั๊กนิดหน่อยนะครับ เกมนี้วิ่งแล้วมาสไลด์แล้วมันหน่วงหน่วงหนืดๆ โอ้โห ผมบอกเลยว่ารถที่ผมเคยใช้มาในเกมนี้นะ ที่ใช้ยางธรรมดาแล้วดริฟแบบไม่ดี ที่ดริฟดีแต่ไม่ได้ดีจนเกินไป คือแบบไม่ได้ดริฟแบบจนปัดเยอะเกินหรือว่าดริฟยากนะ ก็คือ Ford กับ Subaru เนี่ยแหละครับ ที่ใช้ยางสต็อกนะยางเดิมที่เราซื้อรถมาแล้วมัน บอกเลยว่า เอส วี เจ เนี่ยดริฟยากแทบไม่ไปเลยขนาดใส่ยางดริฟนะ อ่า ใส่เป็นเน้นเป็นรถเน้นความเร็วนะครับวันนี้ เน้นแบบแรงๆนะครับ แบบเร็วๆสูงๆ ไม่ใช่เน้นดริฟนะ ผมบอกเลยว่าถ้าฟาร์มเงินนี่ คันนี้ตอบโจทย์มาก Ford กับ Subaru เอารถเคนไปชน ครับไปแล้วครับ อือหือ รถที่แต่งไส้ในมาเยอะ ข้างนอกเยอะกับรถที่ไม่ได้แต่งอะไรเลย ทั้งไส้ในทั้งด้านนอก เดิมๆ นะ จะประมาณนี้แหละครับ ก็จะตามไม่ทันนะ เมื่อกี้นะครับ เคนก็ได้บอกกับผมนะว่าถ้ารถคันอื่นๆที่ไม่ใช่ Ford Mustang กับ Subaru คันนี้นะ คือต้องใส่เครื่อง Insane กับยางดริฟนะ ถึงจะดริฟดี แต่รถไหนใส่เครื่อง Insane ก็ดริฟดีแล้วนะ ก็เพราะว่ารถเขาดีอยู่แล้วไง ก็เป็นรถเน้นดริฟนะครับแบบนี้ ไม่ใช่เน้นแบบขับแรง ดีอยู่นะ ก็เร็วอยู่แต่ คืออันนี้จะออกตัวแบบดึงไปเร็วกว่านะ แต่พอสักพักหนึ่งก็จะโดนที่แต่งเครื่องมาเนี่ยแซงนะ ก็คืออันนี้ก็คือเอาง่ายคือเร่งเร็วกว่า แต่นู้นจะแรงตอนปลายนะ คือแบบ ตอนออกตัวตอนจากศูนย์นี่นะ แรกๆเนี่ยคือไปก่อนเลย พอหลังจากนั้นก็จะเริ่มหนืดๆแล้วนะ แล้วของเคนก็จะแซง เคนเขาแนะนำนะครับว่า ให้เอา Aston Martin คันนี้นะครับ ซึ่งสปอยเลอร์ไป <laughs> นะ ให้เอาไปใส่ยาง track นะ แล้วขับเร็วๆเลย มันจะได้ตังค์ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกันเลยนะครับ อ๋อ นี่ครับ ขับเร็วๆแล้วได้ตังค์เพิ่มครับ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง รถพวกนี้คือเน้นขับ เน้นขับเร็วนะ ไม่ใช่เน้นขับแรงนะครับ แต่เท่าที่รู้นะ ยาง drift นี่คือจะ drift ดีมาก ผมเนี่ย ก็ชอบอยู่นะ โอเค ลองขับใหม่นะครับ ตอนนี้ก็รถไปติดเสาไฟ อ่า มา ขับไปเลยครับ นี่ครับ พอความเร็วร้อยกว่าไมล์นะครับ รถก็จะเร็วมากครับ โอ้โห ได้ตังค์เยอะมาก โอ้โห โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ เคนก็จะทดสอบกันนะว่ายางแทร็กนี้มันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งมันจะ drift ยากอย่างที่เคนเขาบอกไว้หรือไม่นะครับ มาไปดูเลย เอาเคนทดสอบเลย ตอนนี้นั่งอยู่บนรถเคนแล้ว เมื่อกี้ที่ผมขับมาผมรู้สึกว่าตอนออกตัวมันจะหนืดๆหน่อยนะ แต่เวลาเลี้ยวมันจะไม่ดิฟให้เรานะครับ เวลาเลี้ยวแรงๆนะ คือ ต่อไปเราจะลองยางเรสกันนะครับ ก็ มันจะมี โอ้โห แล้วก็มีรถใครก็ไม่รู้ ถามว่ายางเรสมันเป็นยังไงหรอ อ๋อ ยางเรสนี่คือก็เหมือนเหมือนกัน แต่เพียงว่ารถมันจะแบบ มันอาจจะแบบสะบัดสะบัด เลี้ยวง่ายอะไรอย่างนี้นะครับ นะ โอ้โห อันนี้นะครับ Ford Mustang ก็จะใช้ยางสต็อกนะครับ ผมบอกเลยผมก็ใช้ยางสต็อกอยู่ Ford Mustang ของผม ผมบอกเลยว่ายางสต็อกนี่ก็ drift ดี drift ดีนะ แต่ไม่ได้ แต่ไม่ใช่แบบ drift ไม่ได้เลยหรือว่า drift จนแบบถลายไปเหมือนกับยาง drift นะก็ แบบอยู่ในระดับที่พอดีนะ ความเร็วอาจจะ ไม่ได้มาก อาจจะเลี้ยวแบบยากๆนิดนึง แต่ผมบอกเลยว่ายาง drift นี่ไม่ธรรมดานะครับ ยาง drift ก็ดีอยู่แหละ แต่ยางสต็อกเหมาะกับคันนี้นะครับ รู้สึกว่า เหมือนจะมีคนเอารถผมไปขับหรือเปล่านะ ใช่ครับ มีคนเอารถผมไปขับ นี่ มีคนเอารถผมไปขับ แกล้งแกล้งหน่อย แกล้งมาหน่อย แกล้งมาหน่อย เออ <laughs> ตอนนี้ผมก็อยู่บนรถเคนนะครับ ใช่ <laughs> โอ้โห สุดยอดครับ รถเคนนี่ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาจริงๆ ผมบอก นั่นไงเคน รีบขับไปดูไอ้ตรงแถวๆหลอดไฟนั่นเลย มีคนเอา Aventador เอส วี เจ เราไปขับหรือเปล่า นั่นไงครับ มีคนเอา Aventador เอส วี เจ ของผมไปขับ คนเดิม
และสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ กดกระดิ่งและกดติดตามผมด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ